สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินครับพี่น้องมื้อนี้มากับบรรยากาศค่ำๆคือเก่า มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่สิบเอาพี่น้อง มื้อนี้มากินครับยังก่อนตรงไหน
ไส้ยัดไข่
ฮะไส้ยัดไข่ ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
เอา มากินกับ ไข่ยัดไส้โอ้ แบบ พี่น้องบ่ต้องเว้าลายอย่าห่างนะครับก่อนสิลงมือกินอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวหน่อยร้อยกินแล้วก็น้องเนยแล้วก็สาวหน่อยร้อยเอ็ดนำด้วยครับพี่น้องมื้อนี้มาแบบ ครบทีมเลยครับ สามคนยังขาดอยู่ เหลืออีกสามเอ้าบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างครับพี่น้องลงมือเลย โอ้ลองชิมมันก่อน
ผม
ชิม น้ำจิ้ม อืมแซ่บ
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ มันแซ่บ
เอาลงมือลงมือ
มาลองเบิ่งซั่นมาลองเลยลองเบิ่ง
มากินเมนูใส่ยัดไข่
อืม
ฮะ ยังก่อน
ไข่ยัดไส้
อืม
มือเราคือว่าตีลังกาเนาะ
แบบนี้ไงครับพี่น้อง
ผักกับผักแก้มหลายเนาะมื้อนี้เนาะ สลัด
มันคืออะไร
โหระพา น้ำ แล้วก็อิหยังก่อนนี่สะระแหน่พี่น้องเอ้ยเข้ากันขนาดเด้อนี่
น้ำจิ้มแบบสองรส เสียบอยู่เนาะ ไปซื้อมันมาแต่ ตลาดเจริญศรีเนาะ ขากลับมาแต่ใส่ก็ ร้อยเอ็ดป่ะ หั่นบ่
อืม อืม
เอานี่สุกินบ่ ทำไมหนู
อืม
อ้าวนี่ออกมา กันแบบ จื้อลูกกับบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยหลายคนหลาย
เอานั่นนะ
ไม่แม่ เบิ่งทีละ แบบ เต็มถาด อัน กินเบิดเด้อ
อ๋อคือกลางๆเลย
โดนัท โดนัททำไมถึงมีรู เป็นทำไม น้องเนย
หมูคือกัน
เอากินสิล่ะ
อืม
โดนัททำไมถึงมีรู
ทำไม
มันเป็นน้ำแนว ถ้ามันบ่เฮ็ดมีหูมันก็สิบ่เอิ้นโดนัท
อืม
แม่นบ่ บ่รู้คือกันโดนัททำไมถึงมีรูพุ่นน่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อหยังก่อนน้องเนย เป็นมื้อสันวันดี
วันพิเศษ
วันพิเศษของ บ่าวหน่อยหลอยกินบ่
หยังสิได้เมียใหม่
แม่ก็บ่มีของขวัญหยังให้ บ่าวหน่อยหลอยกินดอก เป็นวันพิเศษ
มื้อพิเศษ
อ้าว ผักสะระแหน่นี่งามเนาะ
อืม
เข้ากันดีแรง ซดน้ำได้บ่
สดได้
อืม
นี่ต้องแบบนี้นะเสียบลงเลย ก็เน้นเลยครับพี่น้อง น้ำจิ้มครับพี่ น้ำจิ้มแบบน้ำใสๆ น้ำข้น น้ำใสกับน้ำข้น วันพิเศษบ่
นั่น
อืม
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 มึงเด้อพี่น้อง บู๊ ว้าย <laughs> แต่มันยังดิ้นได้อยู่ตัวนี้ ตาผมจิ้มลงเลย อืมอืมอืมกินเหนียวนำดีกว่า อืม
กินเหนียว
อืม แบบแซ่บ
อืม
เนี่ย
เป็นไง
อืม น้องเนย ใส่แท้ เห็นปะ ใส่แท้
อืม
จะมีรอย ไม่เห็นเบิ่งเป็นอย่างพี่น้องไปใช่ไหม
เหนียวไข่เดียวไง เหมือนนั้นเลย ไข่ตุ๋น
อืมเนาะเจ้าเข้าไป
อืม
แต่ละมื้อ เป็นหยังหยิบลงทิ่มลงน้ำ
มันมีอัน
อืม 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 ใส่นี่ก็เหนียว
มันไม่เยอะหรอก
มีหนาล่ะ
มันเป็นหยัง นี่ไงพี่น้อง อืม
มันกินบ่แม่บ่สิเบิ่งบ่ <laughs>
อืม น้องเอ้ย นี่เป็นวันพิเศษของบ่าวหน่อยหลอยกินเนาะ
ที่เมียเราไปใส่ ไปคั่ว
แม่ แม่ก็สิไปให้หนูกินกับบ่าวหน่อยหลอยกินเด้อ แม่มีธุระสิไปเฮ็ดต่อ
ธุระหยัง
อืม ไปแล้วค่ะ ไปก่อน
อืม
ไป
มา อืมเนาะ ยำมาแล้วครับ ตามมาก่อน เอา เอาเลย
เราเป็น เขาเจ้าคือใส่ได้ปะ
อืม
เขาจะเอาแบบสลิงมาบีบใส่
อืม ไข่ น้ำจิ้มมันจะออกแบบ เปรี้ยวๆหน่อยเนาะ พักไปสิเบิดก่อนกัน เนาะ ไม่ยังไง
แข่งกันแบบ
แบตใกล้จะหมด อิหยัง
ทำไมนะ
กินเปล่ากินเปล่าใหญ่กินหลายๆ
เป็นหนังใสข้างกลางมันคือทะลุ แต่วันนี้ก็ทะลุ
เอาเวลาหนึ่งแล้วมัน
อิหยัง
นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็น ใส่กันเหนียวอยู่ เหมือนกันเลยกับ เนาะ มันแม่นใส่อีดีป่าวะ ใส่เหนียวเหนียวโอ้คือพอแล้ว มีนาแล้ว ที่อันเพิ่นเอาใส่ไปเฮ็ด สายอัน สีอันไวโอลิน ไปเฮ็ดสายไวโอลิน เพิ่นสิเอาใส่แกะ ไปเฮ็ดเพราะใส่สิมีความเหนียว ไม่ขาดง่าย กินได้ใส่กรอก กับบ่เหนียวปานนี้เนาะ ก็แซ่บ
เบิ่งที่ลายเส้น
อืมเหนียวเหนียวกินได้เถอะ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับเมนู ไข่ยัด
ไข่ยัด
ไส้ ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
เอ้า <laughs> ไข่ยัดไส้ ย่าง เป็นเมนูที่ เพิ่งได้กินเนาะน้องเนยเนาะ
อืม
ตอนนี้กินเองอันบ่แซ่บแบบ ตั้งแต่กินก่อนให้กินเองแล้วครับพี่น้องเห็นเพิ่นมา
มันหลี
แล้วก็ตอนนี้ก็เลยไปซื้อเพิ่นมาครับไปซื้อมาจากตลาดเจริญศรีเนาะ เพราะว่ากลับมาจากร้อยเอ็ดไป ดูคนป่วยหรือไปเยี่ยมแม่เฒ่าครับแม่เฒ่าเขาโรงพยาบาลเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ อยู่ห้อง ฉุกเฉินเนาะ ก็อาการก็ หนักเติบครับพี่น้องก็ ว่าจังไดล่ะครับพี่น้องก็เที่ยวไปจาก
อุบล
จากบุญทลิก จากบุญทลิกไป
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด จะระยะทางก็ไกลครับพี่น้องเติมน้ำมันครับไปกลับมาแบบ เอาละพี่น้องสุดท้ายคือเก่าครับฝากพี่น้อง ซอยกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยและยิน แล้วก็
น้องเนยด้วย
น้องเนยแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดนำได้ครับผมเอาไปเลยให้ได้ครับพี่น้องสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับบ๊ายบาย
ด้วยนะ แซ่บ